เห็นเจดีย์สวยงามโยมเอ้ยเพิ่งจะเห็น โยมพ่อเดินแจกไม้ได้เลยก็ได้นะแจกไม้บางทีผู้เฒ่าผู้แก่เราท่านเดินลำบากร่วมกันสร้างโยมนะสร้างเจดีย์ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา นะจะมากจะน้อยจะร้อยจะช่างบุญจะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธา จบหัวจบเกล้าจบกระหม่อมเห็นไหมในเจดีย์โยมเอ้ยสร้างไว้ ในพระพุทธศาสนา เนี่ยเป็นเจดีย์ เจดีย์ก็มีตั้งเจ็ดเจดีย์ เนี่ยนี่เจดีย์เป็นสรีระหรือว่า นะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เราได้พยายามระลึกนึกถึง นะ ติดได้เลยแม่ใครจะใช้ไม้เด้อนะร่วมทำบุญ ทำบุญอย่าลืมอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตบุญกุศลเกิดขึ้นทุกชนิดอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐาน ทรัพย์ของข้าพเจ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานเวลาทำบุญ วันนี้เห็นกล้องหลายกล้องเลยนี่ เนี่ยเขามีการถ่ายทอดสดด้วยนะโยมเด้อวันนี้วันทำบุญโยมจ๋าอย่านั่งหน้าบึ้ง นะ